มาตามศรัทธา หญิงวัย หกสิบสาม ปี มาแก้บนไก่ต้ม หนึ่งร้อย ตัว หลวงพ่อสมหวังที่วัดกลางบางพระ จังหวัดนครปฐม หลังขายที่ดินสวนตามที่ตั้งใจ ก่อนกลับไม่พลาดขอเลขเด็ด งวด สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วัดกลางบางพระ หลวงพ่อสมหวัง ตำบลบางพระ อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม มีสาธุชนและนักเสี่ยงโชคยังเดินทางมากราบไหว้องค์หลวงพ่อสมหวังกันอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการแก้บนจะใช้ช่วงเวลาใกล้วันสิ้นปี และถือโอกาสขอโชคลาภไปในตัวเพื่อเอาฤกษ์เอาชัย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นางเพ็ญเกิดมีสุข อายุ หกสิบสาม ปี อาชีพค้าขาย ซึ่งมีที่ดินทำสวนอยู่บางขุนเทียน ที่กรุงเทพมหานคร ได้เดินทางมาพร้อมครอบครัว นำไก่ต้มน้ำปลา หนึ่งร้อย ตัว มาถวายแก้บนองค์หลวงพ่อสมหวัง เมื่อมาถึงได้แจ้งความประสงค์กับทางวัด ได้จัดเตรียมสถานที่ให้จัดวางไว้ที่ลานด้านหน้าองค์หลวงพ่อสมหวัง พร้อมกับให้พราหมณ์ ประกอบพิธีให้จุดธูปปักไว้ที่ไก่ทุกตัว ก่อนเริ่มพิธีได้จุดประทัดเพื่อบอกกล่าวเทพเทวดา และองค์หลวงพ่อสมหวังให้รับรู้ ถึงการแก้บนในครั้งนี้ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงจึงเสร็จสิ้น หลังเสร็จสิ้น พระครูศรีสุตากร เจ้าอาวาสได้ลงประพรมน้ำมนต์ พร้อมกับมอบพระพุทธรูปองค์หลวงพ่อสมหวัง และภาพโปสเตอร์ ใส่กรอบขนาดใหญ่ และวัตถุมงคลพระเนื้อผงองค์หลวงพ่อสมหวังให้กลับไปบูชา พร้อมกันนี้ นางเพ็ญได้ขอมอบไก่ต้มทั้งหมด ถวายให้เข้าโรงครัว ทำอาหารแจกจ่ายให้กับสาธุชน และให้วัดนำไปมอบให้กับผู้ยากไร้และคนพิการ เพื่อเป็นกุศลสำหรับตนเอง และครอบครัวที่ร่วมเดินทางมาแก้บนครั้งนี้ด้วย หลังเสร็จสิ้น นางเพ็ญได้เผยว่า ในการมาแก้บนกับหลวงพ่อสมหวังครั้งนี้ สืบเนื่องจากเมื่อสองเดือนที่ผ่านมา ได้มากราบไหว้ และขอพรหลวงพ่อสมหวังกับครอบครัว และได้จุดธูปบอกกล่าวกับหลวงพ่อสมหวังไว้ว่า ตนเองมีที่ดินทำสวนผลไม้ อยู่ที่บางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร โดยบนไว้ว่า ขอให้ขายที่ดินก่อนสิ้นปีนี้ จะนำไก่ต้มหนึ่งร้อยตัว มาถวายแก้บนพร้อมกับมอบเงินทำบุญให้วัดด้วย จนเมื่อ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ที่ดินที่บอกขายก็ขายได้ ตกลงเป็นที่เรียบร้อย เลยนำไก่ต้มมาถวายตามสัญญา นางเพ็ญยังกล่าวอีกว่า เชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อสมหวัง และยังเชื่อว่าท่านอาจจะให้โชคนำไปฝากให้ลูกหลานได้รวยกันอีก โดยจะนำเลขหางประทัดที่จุดบอกกล่าวนำไปเสี่ยงโชค ท่านอาจจะให้โชคอีกก็ได้ จากนั้นก็หยิบหางประทัดที่เจ้าหน้าที่วัดนำมามอบให้เปิดให้ดู ปรากฏว่าได้เลข ห้าเจ็ดหก และ สองแปด โดยจะนำไปซื้อลอตเตอรี่ พร้อมกับบนกับหลวงพ่อสมหวังไว้อีกว่า หากได้โชคใหญ่อีก จะนำครอบครัวลูกหลานมากราบไหว้ และจะนำทั้งหัวหมู และไก่ต้ม มาถวายแก้บนให้อีกอย่างละหนึ่งร้อยหัว ก่อนที่จะเดินไปหาซื้อลอตเตอรี่ ตามแผงต่างๆในวัดแล้วเดินทางกลับ